ไปดูเรื่องของบัตรประชารัฐกันหน่อย คือหลังจากที่มีการเปลี่ยนเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เนี่ยต้องมีการสแกนหน้าเพื่อเป็นการป้องกันการสวมสิทธิ์นะฮะ
อืม ครับ อา
ล่าสุดคุณผู้ชมครับที่บุรีรัมย์มีคุณตาวัย แปดสิบเก้า ปี เขาต้องสแกนหน้าแต่สแกนไปกว่า หนึ่ง ชั่วโมง
ไม่ได้
ไม่ได้สักทีทำหน้าตามที่เขาบอกมาหมดแล้วทุกรูปแบบแล้วทำแบบไหนบ้างดูจากคลิปนี้ฮะ
โอ้โฮ ครับ
ตาทำอย่างนี้ เห็นไหมมันขึ้นแดง ทายอยู่ทายอะไรก็ได้ ตาลายปิ๊บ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  ยาย
ยายนั่งหัวเราะ
นี่นี่ของตายากยาก ปากตาไม่อยู่นิ่งนะมันเลยไม่ได้เลย เดี๋ยวจะให้เขามาทำให้ใหม่
โอ้เนี่ยดูสิคนสแกนเนี่ยเขาก็เล็งแล้วเล็งอีก
เออครับ
คุณตาก็ทำหน้าตาตามที่บอกแล้วไหนกระพริบตาหน่อยสิคุณตาคุณตาลองยิ้มหน่อยได้ไหมคุณตาลองทำหน้าเศร้าหน่อยได้ไหมสแกนไปสแกนมาผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
เออ ครับ
ไม่ได้นะฮะ
โถ
ไม่ได้เลยทำมาทุกรูปแบบแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคือคุณตาคนนี้ชื่อว่าคุณตากลมนะฮะอายุ แปดสิบเก้า ปีอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดบุรีรัมย์นั่นแหละและคุณตาคือเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ย
ครับ
มาที่ร้านค้าเพื่อใช้สิทธิ์บัตรของตัวเองนะฮะแต่ว่าทำยังไงก็ไม่ผ่านสักทีในขณะเดียวกันครับคุณยายที่นั่งอยู่ข้างๆเมียของคุณตานี่แหละนั่งขำเลย
<laughs> ยายบอก
นั่ง
โอ้ ตาย ทำไมมันยากเย็นขนาดนี้เนี่ยเออ
นั่นน่ะสิตอนแรกก็แบบโอ๊ยทำไมมันยากจังเลยแต่พอดูคุณตาทั้งยิ้มแล้วทั้งหน้าเศร้าแล้วไม่ผ่านสักที
มันเหมือนมีสองอารมณ์อยู่ในเหตุการณ์นี้เนาะก็คือทั้งอารมณ์ที่แบบคนที่อย่างคุณตาก็เซ็งอ่ะ
อืม ครับ
แต่อารมณ์ของคุณยายนี่ก็คือขำ
เออ เนี่ยขำจนน้ำตาไหลเลยอ่ะ
จะว่าไปแล้วเนี่ย เทคโนโลยีก็เป็นศัตรูของผู้สูงอายุเหมือนกันนะ <laughs>
<laughs> นั่นน่ะสิเพราะว่าพยายามจะทำทุกวิถีทางแล้วแต่ไม่ได้สักทีนะฮะทีนี้เนี่ยลูกสาวของคุณตากับคุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าคือต้องพาคุณตาเนี่ยมาซื้อของที่ร้านเพราะว่าเขามีการปรับรูปแบบใหม่ใช่ไหมฮะต้องมีการสแกนหน้าแบบนี้เพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์นี่แหละเดือนที่แล้วเนี่ยยังสแกนผ่านอยู่เลยแต่พอมารอบนี้ไม่ผ่านซะแล้ว
ครับ อ้าว หรือว่าหน้าเปลี่ยน ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนนะ
เออ ไม่รู้สิว่าเพราะอะไรนะฮะและต้องทำแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะลำบากเลยเพราะว่าต้องพาคุณตานั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปแบบนี้เลยบอกว่าอยากจะสะท้อนไปถึงรัฐบาลหน่อยได้ไหมว่าหาวิธีการแก้ไขกับประเด็นหรือปัญหานี้ด้วยครับ
ครับ
มาสแกนรูดของค่ะ
ซื้อของบัตร
บัตรของตาเพราะว่าแกเดินไม่ได้
เออ
ก็อยากให้มันง่ายกว่านี้เนาะ แต่ก่อนเขาไม่ต้องสแกนหน้าก็คือได้มารูดนี้เลย
อืม อืม สแกนไม่ได้แล้วจะทำไงครับของของคุณตาเนี่ยของคุณพ่อ
เขาบอกว่าให้ไปทำอะไรไปมอบอำนาจ
ก็คือต้องเข้าไปในตัวเมือง
จะไปในตัวเมือง ถามเขาบอกว่าให้ ให้เอาแต่บัตรประชาชนไป
อืม
ใช่แล้วเขาต้องเอาเจ้าตัวไปด้วยหรือเปล่า
คือก็ต้องลำบากอีก ก็ก็
แต่มันก็เป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านเอาจริงนะก็
เออ อืม
หลายๆรอบก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้
ครับ
ตอนที่ลงทะเบียนเพื่อจะรับสิทธิ์
ทางรัฐเนี่ย
ไอแอปทางรัฐอ่ะ
เออ
ก็ตอนนั้นเนี่ยก็หามุมทาแป้งก็แล้วทาแป้งหน้าขาวก็แล้ว
อุ๊ย ใช่
หามุมก็แล้วใกล้ไกลซูมเข้าซูมออกอะไรก็แล้ว
บางคนนี่คือหันหน้าซ้ายขวาจนคอเคล็ดไปหมดแล้ว
ใช่ไหม
ก็ยังไม่ได้อีกเหมือนกัน
ผมว่าอาจจะต้องฝากเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยคือเราก็พยายามที่จะพัฒนาเพื่อทำให้ทุกอย่างมันง่าย
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันไปยากตรงนี้แหละไอ้ยากตอนสแกนอะ
จริง
ลองไปดูระบบของ
การสแกนหน่อยได้ไหม?
iPhone ไหม
เออ
iPhone อะคือ iPhone ก็มีระบบสแกนหน้า
ครับ
ก่อนจะเข้าใช้โทรศัพท์มือถือแต่ว่า
อาใช่
ผมว่าระบบสแกนเขาดีมากเลยนะคือตั้งเอาไว้แนวไหนเนี่ยเอาหน้าเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะองศาไหนเนี่ยมันสามารถสแกนแล้วก็
คือบางทีแปรงฟันอยู่มันยังสแกนผ่านเลยอะ
ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองเรียนรู้ว่า
เออ
วิธีการแบบไหนหรือว่ามันต้องใช้ระบบเทคโนโลยีอะไรที่จะช่วยทำให้การสแกนใช้การสแกนเนี่ยเออไม่อย่างนั้นเนี่ยพอมันติดปัญหาแบบนี้คนก็จะไม่อยากใช้แล้วแบบคนสูงอายุด้วยอ่ะสงสาร่อ่ะกว่าจะผ่านนี่ชั่วโมงนึงแล้วอ่ะ
มันสะดวกมากขึ้น ใช ยังไม่ได้เลยอะสรุปคือกลับบ้านเลยนะ
ถ้าเกิดว่า ต้องมาซื้อของจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ชั่วโมงนึงยังซื้อไม่ได้ไม่ซื้อแล้วนะ
โอ้โฮ คิวคงต่อแถวกันยาวเหยียดเลยอะ
ใช่ไหมครับเพราะว่า ทุกคนไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นอ่ะยังไงฝากปรับแก้เรื่องของความง่ายในการสแกนหน้าตรงนี้หน่อยเข้าใจว่าจำเป็นต้องสแกนเพื่อความปลอดภัยไม่ให้สวมสิทธิ์
อืม ครับ ถูกต้อง
แต่ทำให้มันง่ายกว่านี้หมายความว่าระบบอ่ะ
ต้องใช้งานง่ายกว่านี้ User friendly มากกว่านี้ด้วย
เอ อ อ่ะอ่ะอันนี้พูดแทนหลายๆคนนะครับที่เจอปัญหาเรื่องการสแกนหน้านานจริงๆกว่าจะเข้าได้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ